นี่
พ่อจ๋า
ซื้อแล้วตัวนั้นน่ะ
พ่อจ๋า
กินข้าวเด้อ
พ่อจ๋า
มีโอกาสได้ไปเบิ่งคลิป ของบอสโจนะครับคลิป ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง เมื่อคืนนี้การเดินทางของอีหลาน้อยบอสโจ พี่หมอนอิงแล้วก็ ผู้จัดการมาเดียวนะครับเดินทางเข้ากรุงเทพระหว่างเดินทางไปจอดหน้าเซเว่นมีภาพประทับใจแล้วก็มีสิ่งประทับใจเกิดขึ้นครับพี่น้อง
พ่อโจ
ล็อก
ซื้อของ ซื้อมาวางไว้ให้เพิ่นเอา
ฮะ
ซื้อมาวางไว้ให้เพิ่นเอา เบิ่งติอันนั้นฟ้าเพิ่นน่ะ
มันจะกินว่าละลูก
ซื้อแนวกินมาวางไว้ให้เพิ่นว่าซั้น
นั่นก็คือ น้องเห็น พ่อคนหนึ่งเนาะครับเพิ่นนอนอยู่หน้าเซเว่นแล้วก็เพิ่นก็บอกพ่อโจว่าไปซื้อของมาให้พ่อปะ นะครับ ภาพนี้นะครับเฮ็ดให้ คำเว้านี่แล้วก็ภาพต่อๆไปที่ผมจะลงให้เบิ่งนี่เฮ็ดให้น้ำตาไหลเลยครับพี่น้องเป็นภาพที่เห็น บ่อยมากแล้วก็ เป็นภาพที่ FC แฟนคลับ น้องอุ๋งอิ๋ง ทุกคนจะต้อง เบิ่งแล้วก็ชื่นใจนะครับเนาะ เสียงอาจจะ อันนี้นะครับเพราะว่าลมแห้งครับผมอยู่ท่าโขงนะครับข้างหลังผมจะเป็นแม่น้ำโขง ลมแม่น้ำโขงแรงมากนะครับเพิ่นมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านบ้านนี้ก็ <coughs> สิ่งที่ประทับใจมากๆเลยก็คือในคลิปนั้นอีหลาพูดว่า บอสโจเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิตื่นบ่ล่ะ เอาวางไว้เดี๋ยวเพิ่นตื่นมาก็จังเพิ่นก็จังสิกินเองเพิ่นดอกว่าซั่น พ่อโจว่ามานี่พอแต่คุยกันไปคุยกันมาเพิ่นได้ยินเสียงเนาะครับเนาะพอเพิ่นได้ยินเสียงมันก็ลุกขึ้นมา อีหลาก็บอกว่าพ่อจ๋า พ่อจ๋าพ่อจ๋าหนูเอาข้าวมาฝาก หนูเอาข้าวมาฝากหนูเอาน้ำมาฝากหลาเอา น้ำมาฝากเอาข้าวมาฝากเด้อพ่อ
พ่อโจ
ล็อก
ซื้อของ ซื้อมาวางไว้ให้เพิ่นเอา
ฮะ
ซื้อมาวางไว้ให้เพิ่นเอา เบิ่งติ
นี่
พ่อจ๋า
ซื้อแล้วตัวนั้นน่ะ
พ่อจ๋า
กินข้าวเด้อ
พ่อจ๋า
เมาวะ เออบ่ได้กินเหล้ากินหยังตัว
จักอุ้งอิงบ่
เดี๋ยวนี้
รู้จักว่าอุ้งอิงเอานี่เด้อหน่อยหนึงเด้อไปได้ซื้อเขาซื้อน้ำเอาซื้อน้ำ
พ่อดาซื้อของมาให้พ่อเด้อ
นี่อุ้งอิงซื้อเขากับน้ำนี่
ครับจะได้ครับ
อยู่
อยู่บ้านใดอยู่บ้านนี้บ่รอนี่บ่
ครับ
ไปไหนบอกให้ทุกคนเลยครับ
โอ้เราเป็นพ่อในตลอดปลอดภัยทุกคนไอ้อุ้งอิงดังๆในเด้อเพลงใหม่เอิ้นฮักนางอีกน้อย
เอา
เพลงใหม่อุ้งอิงสิปล่อยเร็วนี่แหละเออ เพลงพ่อโจกะยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาเป็นนายดังๆเด้อ
ครับ
ครับเอาไว้พ่อเนี่ยนะ
ขอให้ ขอให้เจริญทุกคน
ครับ
เอา กินข้าวกินน้ำเด้อ
คอยเจริญเจริญทุกคนมัน
ไปเด้อจ้าเด้อ
ไปกรุงเทพ
เอาที่บ้านก็ใช่บอก
ไปกรุงเทพไปกรุงเทพ
เจ๊เบี้ย ดังๆเด้อ
นั่นโอ้ดังๆเด้อนะ
คำเว้านี่แหละพี่น้องเฮ็ดให้น้ำตาผมไหลนะครับเฮ็ดให้น้ำตาผมไหลแล้วก็ สุดยอดนะครับอีหลาน้อย เป็นสิ่งที่ เบิ่งแล้วก็ มันหาคำบรรยายแบบว่า เด็กน้อย อายุแค่17 ปีน่ะพอแต่เห็นคนตกทุกข์ได้ยากหรือ เห็นคนที่เพิ่นลำบากนะครับถ้ามีโอกาสอีหลาก็จะเฮ็ดตลอดอีหลาก็เฮ็ดประจำ แล้วก็บ่คิดว่า จะได้ยินคำเว้านี้ระหว่างนั้นนะครับนะระหว่างที่พ่อเพิ่นลุกมาแล้วก็เพิ่นยื่นมือมาขยับเข้ามาหาใกล้ๆอีหลาอีหลาบ่มีท่าทีตกใจหรือย่าน หยังเลย อีหลาเพิ่นยื่นมือมาปึ๊บ เพื่อจะจับมือกับอีหลาอีหลาก็ให้จับ แล้วก็จับทั้งสองมือโดยที่ไม่แสดง อาการกิริยาอาการรังเกียจอิหยังเลย น้ำซ้ำอีหลายังยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็เว้ากับพ่อ แบบสุภาพว่า หลา เอาข้าวเอาน้ำมาฝากเด้อพ่อเด้อ พ่อสิได้กินนะครับเพิ่นก็ระหว่างนั้นพ่อเพิ่นก็อวยพรให้เดินทางปลอดภัยให้ร่ำๆรวยๆดังๆว่าซั่น นะครับ แต่ บ่าวชลไปเมืองคอมเมนต์ นะครับบ่าวชลไปเมืองคอมเมนต์ใต้คลิป สาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับบอกว่า คิดถึกแล้ว ที่มาติดตามให้กำลังใจ แล้วก็ผลักดันอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งตั้งแต่มื้อแรกที่อีหลาน้อยไป ออดิชั่น อยู่หลังเวทีกับแม่น้อยมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้คิดบ่ผิดแล้วก็ บ่เคยคิดว่าอีหลา สิเป็นคนมีจิตใจเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ขนาดนี้นะครับเนาะ นะครับแต่นะครับ ทุกคอมเมนต์เป็นคอมเมนต์ที่ดีหมดแต่มีคอมเมนต์หนึ่งที่บ่าวชลไปเมืองแล้วเป็นคอมเมนต์ที่ ปั่นป่วน นะครับเป็นคอมเมนต์ที่ป่วนแล้วก็ไปป่วนอยู่หลายๆช่อง นะครับคอมเมนต์ตัวนี้ก็คือไปเว้าว่า เป็นการสร้างภาพอิหยังประมาณนี้แหละครับนะซึ่ง เป็นคอมเมนต์ด้านลบที่มีไม่กี่คอมเมนต์นะครับ ซึ่งไปทำลายความ เขาเอิ้นหยังล่ะ ไปทำลายจิตใจนะครับนะ ตรงนี้ก็มีมาเรื่อยๆล่ะบ่ว่าผู้ใดก็สร้างที่ อันนี้ก็อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเนี่ย <coughs> มักจะโดนคอมเมนต์ประเภทนี้ บางครั้งก็ว่าสร้างภาพบางครั้งก็ว่า ก่อนหน้านี้ก็น้องยูโรมันก็โดนนะครับ เรื่องว่าหยังก็ มักกันอิหยังกันจั่งซั้นจั่งซี้ตรงนี้นะครับบ่าวชลอยากบอกว่า นะครับท่านไม่ชอบท่านก็เลื่อนผ่านก็ได้แต่ บุคคลประเภทนี้บ่เลื่อนผ่านเพราะว่าหยังเพราะว่าไม่เคยชื่นชมใคร แล้วก็เห็นคนคนไหนทำดีบ้าง ทำความดี หรือได้รับความเจริญรุ่งเรืองคนประเภทนี้จะอยู่บ่ได้ จะรับบ่ได้แล้วก็จะ เอิ้นหยังล่ะก็จะเดือดเอิ้นหยังก็ ร้อนรนนะครับเพื่อที่จะออกมาต่อต้านหรือ มาดิสเครดิตนะครับเนาะด้วยการ ให้ร้ายป้ายสีต่างๆนะครับแต่ผมก็คิดในใจว่าอีหล่าน้อยเพิ่นก้าวผ่านแล้ว นะครับในเรื่องตรงนี้ถึงขนาด ก่อนหน้านี้นะครับนะช่วงกลางวันอีหล่าน้อยก็ได้โพสต์ว่าอย่าเอาอีหยังเนาะผมจำบ่ได้ ผมจำบ่ได้ผมขอโทษหลายๆนะครับนะเป็นคอมเมนต์เป็นโพสต์ที่มี การเขียนที่สั้นมากแค่บรรทัดเดียวนะครับมี2ประโยค1บรรทัด แต่คมมากนะครับบ่าวชลบ่ได้แคปไว้แล้วก็บ่ได้ท่องไว้นะครับ นะครับ คล้ายๆว่าอย่าให้ความ รู้สึกเสียไปกับคอมเมนต์ที่บ่ดีอะไรประมาณนี้ล่ะที่บ่รู้จักตัวตนของเฮาจังซี้นะประมาณนี้ ก็คือเด็กน้อยอายุแค่นี้คิดได้ประมาณนี้ก็โอ้โหบ่าวชลว่าสุดยอดแล้วนะครับที่ อีหล่า ได้มาเป็นบุคคลสาธารณะได้มาเป็น นักร้อง เบอร์ต้นๆของสาวน้อย หรือของวงการ หมอลำลูกทุ่งหมอลำบ้านเฮานะครับตรงนี้บ่ได้มาโดยโชคช่วยนะครับ ได้มาเพราะความสามารถแล้วก็ความดีของน้องที่ทำไว้ตลอดนะครับเนาะแล้วบาดนี้ก็มื้อวานเนาะครับก็อีหล่าก็ได้ไปทำบุญตักบาตรเทโวอยู่ที่บ้านที่วัดบ้านหนองคูนะครับ ที่วัดหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ FC พ่อแม่พี่น้องเพิ่นได้เมืองมันก็ร่วมอนุโมทนาบุญนำอีหล่าน้อยก็พ่อกับแม่นะครับเนาะมื้อคืนนี่ก็อีหล่าน้อยก็ได้ทำบุญโดยการ เห็นพ่อที่เพิ่นนอนอยู่หน้าเซเว่นเนาะก็ชวนพ่อโจไปซื้อของ ในเซเว่นมา ให้พ่อผู้นี้เพิ่นกินถึงจะไม่ใช่คนที่รู้จักกันแต่อีหล่าน้อยก็ยกมือไหว้อีหล่าน้อยก็ไม่ได้แสดงอาการรังเกียจ แต่อีหล่าน้อยกลับเต็มใจที่จะช่วยเหลืออาจจะไม่มากนะครับแต่นี่ก็คือน้ำใจของ เด็กน้อยอายุแค่17ปีที่ จะทำสิ่งนี้เรื่อยๆ เมื่อน้องมีโอกาสนะครับตรงนี้ก็เฮ็ดให้เห็นว่า พ่อแม่ FC คิดบ่ผิดที่ ได้มาให้กำลังใจมา ติดตามน้องตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้เนาะครับเนาะก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ไม่เคย ถิ่มปะอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะขอบคุณภาพ ดีๆขอบคุณคลิป ดีๆจากช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ